โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับ Flyingcat นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น One Piece Bounty Rush ในตัวของ หนวดดำนะครับผมเพราะว่า เราแบบอยากเล่นไงตัวหนวดดำนี่มันแบบ เมื่อก่อนนี้ติด meta เก่งแบบอยู่อันดับหนึ่งอ่ะ หลังๆมานี่เริ่มตกไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% สำหรับพวกที่ใช้ผลปีศาจนะฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อถูก KO แล้วก็จะถึกขึ้นประมาณ 50% นะ ถ้าเกิดโดน attacker โจมตีเวลาอยู่ในธงโอเค แล้วก็ย่น cooldown skill 1เมื่ออยู่ในเขตสัมผัสทีมตัวเอง 50% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70 โอเคย่น cooldown skill 2 5% เมื่อโดนโจมตีนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 30 เมื่อ เราล้ม แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 15 เมื่อฆ่าศัตรู โอเค วังวนความมืดก็จะเป็นแบบเราก็จะดูดมาแล้วศัตรูจะติดสถานะความมืด 100% ก็คือจะ dodge ไม่ได้ เป็นเวลา 30 วิ ลดความเร็ว 30% เป็นเวลา 20 วิ damage 308% จะแรงขึ้น ถ้าเกิด ตีสาย ผู้ใช้พลังพิเศษใช่ไหมประมาณนี้ <coughs> สร้างความเสียหาย skill พลังโจมตี 52 โดนสูงสุด 5 ครั้ง ก็คือตอนที่จะดูดไว้ตึกตึกตึกอย่างเงี้ยแล้วก็ Black Hole จะแรงที่สุดนะ ตอนระเบิด โอเค เหรียญเราจะใช้เซตนี้เป็นพลังโจมตี 65% นะครับ ไปดูกันเลย โอเค ตาแรกเริ่มมา <coughs> เป็นอาลองปาร์ค stage A หรือ B นี่แหละ ลืมไปแล้ว นะครับผม โอเค ฝั่งตรงข้ามก็มีหนวดดำนะ แต่มีแชงด้วย ฝั่งเรามีโอเด้ง โอเค <coughs> เราต้องดึงธงแรกนะ แต่ว่าเหมือนเราจะลงช้าไปเพื่อนก็เลย แย่งไปเรียบร้อยนะครับผมเป็นแบบนี้ทุกรอบ สุดยอดไปเลย เล่นลูฟี่โอนิก็โดนแย่งธง เล่นหนวดดำก็ยังโดนแย่งธง บัดซบจริงๆ <laughs> ไม่ได้หัวเราะเลยนะครับ แค่เป็นการ acting เฉยๆ โอเค ไป พร้อมละ ตอนนี้ต้องดูดมาสักตัวหนึ่งละ คิดมานี่ดี เอ้า what the fuck คิดนะอย่าทำอย่างนี้ได้ปะ เดี๋ยวเสร็จเราแน่นายอ่ะ มันแน่ ดูดมาแล้วก็ต่อยไปฮะ 15,000 โอ้แรงเวอร์เอาจริง <coughs> มันก็ยังแรงอยู่นะกับพวกผู้ใช้พลังพิเศษอะต่อยหนวดดำกันเองก็แรงนะ ไม่ใช่ว่าเบานะเอาจริง เนี่ยดูดิ ระเบิด 10,000 what the fuck มันแรงนะ แต่ว่าแบบ ตอนนี้มันไม่ค่อยมีตัวแบบ ยังไงวะ แบบพวกสาย คนใช้สายผู้มีพลังพิเศษอะก็คือพวกที่ใช้ผลปีศาจนั่นแหละ มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วมันไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนเล่นอะคือตอนนี้มันอัปเดตมาน้อยมาก ตัวอะไรมันก็ไม่ใช้ผลปีศาจไปหมดเลย ช่วงนี้ ต่อยไป 2,000 ต่อยธรรมดา 2,000 อะรู้นะว่ามันเป็นสีเขียวอะแต่ว่ามันก็ 2,000 มันก็เวอร์อยู่ป่ะ โอเคเพื่อนช่วยเราได้ดีมากตรงนี้แหละ แล้วก็ดูด ระเบิดต้มโอเคเก็บ2สวยๆหอมๆไปทีนึงนะครับโอเคขอบคุณ Snake Man มากเลยนะครับ <laughs> หนวดดำนี่ถึงกับร้อนกันเลยทีเดียว ต่อยไป1หมัดนะครับผมเหมือนจะโดนเด้งเลือดนะ ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะแชงคูดหรือเป็นเพราะเรา <laughs> เริ่มจะงงแล้วโอเคปล่อยเขานัวกับ Snake Man ไปแล้วก็มาดึงธงนี้ชิวๆล้านวิวได้ไงเฮ้ย ไม่ถึงอีก <laughs> 100 วิวยังไม่ถึงเลยบัดซบจริงๆ โอเคมันเขาจะเริ่มสนใจเราละ แต่เดินช้ามากเลยนะแล้วก็ perfect dodge ไม่ perfect ก็ต่อยธรรมดาก็ตายเหมือนกันแหละต่อยธรรมดาก็ตายเหมือนกันแหละหมัดละ 5,000 ติดบูทมันไม่แปลกปะไม่แปลกนะไม่แปลก หมัดละ 5,000 นะครับนะเมื่อกี้ จากมันก็ดูดมาก่อนทีนึงแต่ไม่โดน <laughs> ดูดมาก่อนทีนึงแต่ไม่โดน what the fuck งงเหมือนกัน <coughs> โอเคจังหวะนี้แหละเราจะได้แบ็คโฮสวยๆหรือเปล่านะครับ หามุมดีๆกันนะ ปวดฟัน โอเคตรงนี้แหละแล้วก็แบ็คฮูอ้าวเรียบร้อยเพื่อนเก็บหมด what the fuck <laughs> เพื่อนเก็บหมด what the fuck งงเลย โอเคจังหวะนี้ดูดมาแล้วก็ซัดหน้าไปทีหนึ่ง20,000 20,000เหรอ 20,000 critical ป่ะ หรือเพื่อนตีวะไอ้เมื่อกี้มันเห็น 20,000 แวบๆอ่ะ เราเก็บอันนี้กันชิวๆนะครับ จะต่อยใครดี หลบ โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ dodge เนี่ย perfect dodge เว้ยโอ้มันน่า perfect dodge เหมือนกัน <laughs> โอเคหลบมาก่อน แล้วก็1 2หลบไปแล้วโอเคตอนนี้ก็จบไปด้วย ความสวยงามนะครับผม MVP ว่ะ โอเคมาตาที่2กันนะครับตานี้ เจองานหนักอยู่ตัวหนึ่งก็คือลูฟี่รอนะครับผมเป็นตัวแก้ทางหนวดดำแบบจัดๆสีชนะทางมีตัดเลือดนะครับหนวดดำก็คือแบบถ้าเกิดไม่ได้เด้งเลือดก็คือมันก็ไม่ได้ถึกเวอร์นะ แต่ก็ถึก ไม่บางขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ถึกขนาดที่แบบ สู้สีฟ้าไม่ได้อะไรเงี้ย มันที่มันสู้ได้เพราะมันมีเด้งเลือดไงเด้งเลือดคอยช่วยอะไรเงี้ย <coughs> โอเคดูดมาแล้วก็ซัดหน้าไปทีหนึ่ง 15,000 อันนี้คือแบบต่อยสีเดียวกันนะ 15,000 เลยแล้วก็ต่อยธรรมดาเมื่อกี้ไป 2,200 critical what the fuck มันแรงมากเลยนะแล้วดูดมากิ้งมาแล้วก็ดูดแล้วก็ เห็นปะบอกเลยเว้ยมันแรงมากเอาจริง 10,000 นะเมื่อกี้อ่ะ โอเคจังหวะนี้ต้องถอยไปก่อน พูดไม่ทันเราบอกว่าเราต้องถอยมาก่อนแต่ว่าเราโดนดูดแล้วเขาก็ดึงเราไปแต่ว่าต่อยเราไม่ได้นะแล้วก็ขี้เก๊กใส่แล้วก็ตายห่า โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้มันแบบ มันผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วนะครับ เราก็ต้องหามุมที่แบบได้เปรียบ เราควรเล่นกับตัวที่ ใช้ผลปีศาจอะถ้าเกิดเล่นกับดู เปี้ยง 30,000 คือผมพูดเลยนะ ถ้าเกิดแบบไม่ติดบูทก็ 20,000 นะยังต่ำ มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่เบาๆ มันก็ยังเก่งอยู่ แต่ว่าเก่งกับ ผู้มีพลังผลปีศาจโอเค เข้าใจไหม โอเค ดูดว่าวแล้วไอ้น้อง เจอพี่บ้างอ้าวเดิน <laughs> หนีก็ต้องปล่อยดิ มีฮอกโอ้ดูดมาไม่ทัน เราจะได้ critical นะ เพราะว่าเราใส่เหรียญของบอนนี่แก่มาเนาะ โอเค เราหลบติดแล้วเราก็ดูด แล้วก็ระเบิดตุ้ม ไม่ตาย แต่ว่าก็เจ็บอยู่นะ ไม่ คือสาเหตุที่มันไม่ตายเพราะว่า skill 2ไม่มีเพิ่ม damage กับผู้ใช้พลังผลปีศาจเขาเรียกอุ๊ยเชี่ยลืมดูเลือดตัวเอง what the fuck เจ็บขนาดนี้เลยเหรอ โอเค หลบมาได้ มานี่ดิ มีฮอกออกมาดิ ออกมา โอ้โห 3,000 ถอยดีกว่า <laughs> ถอยดีกว่า รู้สึกถึงความตาย <laughs> ถ้าบวกต่อก็รู้สึกถึงความตายแล้วจังหวะนี้ ต้องหามุมดีๆก่อนนะ ความจริงคือเราควรที่จะไปตายนะ แต่ว่าสำหรับผมอะมันไม่ได้ว่ะ แล้วผมก็ดูดมาว่ะ แล้วก็ระเบิดตูมไปทีหนึ่ง 8,744 ดีนะที่มันดึงธงไม่ได้อะแล้วก็หลบมา เนี่ย ตัวเนี้ยกวนตีน กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ แล้วก็หลบไป ขอสักหมัด ขอสักหมัด โอ้ กราฟได้ว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้แบบ สุดยอดว่ะท่านผู้ชม แม่งผมโคตรเก่งเลยว่ะ เชี่ย พี่ โอเค มา อยู่กันในตาสุดท้ายละ ตานี้ เราจะอยู่หรือจะไปกันนะครับ แล้วก็มาดู ผู้ใช้พลังผลปีศาจมี2คนนะ คือเราจะต่อยแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น100หรือ80มันก็ยังแรงอยู่ดีอะเข้าใจไหม มันไม่เกี่ยวหรอกว่า100หรือ80อะ ถ้าเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจมันก็แรงอยู่ดีหรอวะ จะเลยขอโทษดี โอเค โดดเรียบร้อย มัน <laughs> เศร้าใจ คุณแคทล่ำให้กับสิ่งนี้ what the fuck เศร้าใจเหลือเกินนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็ต้องหาตัวที่แบบใช้ผลปีศาจแล้วดูดมาแล้วก็ซัดหน้ามันนะครับนะ โอเค จังหวะนี้เป็น รอองค์นี้ไงทุยรอองค์นี้กันใช่ไหมโอ้โห อะไรมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ มันฟันรัวนะ ที่โอเค เราดอทเข้าไปแล้วก็ ดูด แล้วก็ระเบิดไป1ทีนะครับ 14,111 โอเค ตูมโดนระเบิด โอเค ฮะ เดี๋ยวอะเดี๋ยว ฟูจิฆ่าเพื่อนตัวเอง คุณครูครับ เด็กชายฟูจิฆ่าเพื่อนตัวเองครับ มันระเบิดแรงนะตอนที่ระเบิดมีฮอกอะเพราะว่ามีฮอกมันไม่ใช้ผลปีศาจนะ ไม่รู้เขาคงเซตเหรียญมาไม่ดีหรือเปล่า ขอสักหมัดหนึ่งเถอะวะขอสักหมัดหนึ่งเถอะวะ21,000นะ ถือว่าแรงใช้ได้โอเคต่อย2ทีตายฮิตสุดท้าย 4,500 นะครับผม โอเคเอาทำไมเขาหยุดฟันงงอ๋อมันเขาจะแบบหามุมอยู่โอเค จังหวะนี้ก็ดูดแล้วก็ระเบิดตูม 1693 ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะ ไม่มันก็ไม่เบาอ่ะเอาจริง50เหรอเฮ้ย50เลยเหรอ7ลู50มาท่านผู้ชม สวยๆหอมๆเลย โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมส่วนวันนี้ผมไปละบาย